สวัสดีค่ะ ช่องยายติ๋มออส ชาแนลนะคะ วันนี้ ยายติ๋มก็จะพาไป ช้อปปิ้งอีกแล้วค่ะ <laughs> ไปบาร์นิ่งนะคะ จะมาไปซื้อของอ่า อะไรอะ ที่ ทำเกี่ยวกับ กับบ้านนะคะ แล้วทำตั้งแต่อ่าสากกระเบือยันเรือรบน่ะยายติ๋มเนาะไปดูว่า จะมีหรือเปล่ามีอะไรบ้างเนาะ นะคะ ไปกันค่ะ
แล้วก็นั่นนะครัว
นะคะ เครื่องครัวคือยายติ๋มคิดไว้ว่า
ยายติ๋มต้องการแค่นี้นะคะ
วันข้างหน้าถ้าเกิดยายติ๋มปลูกบ้านใหม่ยายติ๋มก็จะ
ไม่ต้องการมาก
ไม่เอาเป็นบ้านใหญ่ค่ะเป็นห้องเดียวนะคะ
แล้วในตรงนี้นั่งกินข้าวนะคะ
ห้องเดียวแล้วก็ ห้อง
แล้วก็ห้องครัว
เล็กๆที่มี
นะห้องครัวก็
ครบ มีทั้งห้องครัวห้องนั่งเล่น
ประมาณนี้ เนาะ
และห้องนอน
เนี่ยบ้านหลังเล็กๆในวันข้างหน้านะ
อยู่ในห้องเดียวกันแล้วก็เป็นห้องใหญ่หน่อย
ก็ติ๋มเยติ๋ม
แล้วก็ ไม่เอาเป็นสองชั้น
แล้วก็อันนี้ ห้องนอน
ดูไว้นะคะ
นะคะ
ถ้าเกิดว่า
ห้องนอน
บ้านสองชั้น อาอายุมากแล้วมันขึ้นไม่ไหว
อันนี้ก็ห้องน้ำ
เนาะแล้วก็บ้านหลังใหญ่ก็เก็บกวาด
แค่นี้พอแล้วค่ะ
ไม่ ไม่ไหวนะคะ ก็ดูไว้แล้วอีตรง นี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามาเนี่ยเขาจะ ทำไว้โชว์ถ้าเกิดว่าเรามาจองแล้วเขาก็จะไปทำให้
นี่เป็นเตียงสองชั้น
เอาแบบนี้แบบนี้นะคะ ยายติ๋มคิดเอาไว้เพราะว่าวันข้างหน้ายายติ๋มจะปลูกบ้านใหม่ก็จะทำลักษณะนี้
นี่ขนาดนี้พอแล้วอย่าถึงเพราะว่า
แล้วก็
ไม่ต้องการ
บ้านหลังใหญ่ทำไม่ไหวนะคะ นี่ยายติ๋มก็ได้แล้ว ของแต่งบ้านนี่ อันนี้ที่วางเหมือนวางวาง เอ่อ วางทีวีเนาะแต่ว่ายายติ๋มไม่ได้เอาไปวางทีวีเนาะ เพราะว่า อันนี้ก็ที่ตั้งจะไปตั้ง เอ่อ จะไปตั้ง ชั้นชั้นที่บนหัวนอนเนาะ เนี่ย จะตั้งพระ เนาะอันนี้กรอบรูป กรอบรูปพระพุทธ อ่า จะไปใส่กรอบรูปของพระเจ้าอยู่หัว เนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ มืดพอดีเลยเนาะ นี่ โอ้หิวข้าวนะแต่ไม่เอาอ่ะจะไปกินข้าวที่บ้านดีกว่า นะ นี่ ก็กลับกลับบ้านกันเนาะ เออ วันๆก็ยายติ๋มก็เนี่ยมา ช้อปปิ้ง นะ ช้อปปิ้ง กลับบ้าน นะ ก็ประมาณเนี้ยยายติ๋ม นะคะ มืดพอดีเลย นะคะ รถจอดตรงไหนเอ่ย ตรงนู้น อ่า ไปกัน นี่ นะคะ จะต่อเป็นเป็นหรือเปล่านี่จะต่อ นี่ ยังเป็นชิ้นเป็นอันอยู่เลยนี่ โอ้ย นี่ อืม นี่เขามีมาให้นี่ เขามีรูปมาให้ดู ไม่รู้จะทำ จะสำเร็จหรือเปล่าเนอะนี่ อ่า เดี๋ยวคอยดูกันนะคะ นี่เขามีมาให้นี่ นี่ อืม ทำต้องทำให้ได้สิคะ นี่พื้นพื้นเนี่ย พื้นเนี่ยยายติ๋มก็ทำเองนะคะเนี่ย พื้นนี่ นี่ ทำเอง อาจจะไม่สวยมากนะก็ทำ อืม เพราะว่าค่าค่าแรงมันแพงกว่าค่าของอีกนะ นี่ เดี๋ยวดูกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง เนาะ เขามีมาให้แบบนี้นะ มีเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยเนี่ย ที่ เมืองนอกเนี่ยมันไม่มีเหมือนบ้านเรานะ นะคะ เพราะว่าถ้าเขามีเป็นกล่องมาแบบเนี้ยเขามีเป็นกล่องมาให้ ใส่กล่องมาให้เลย แล้วถ้าเกิดว่า เราจะให้เขาต่อเนี่ย เราก็ต้องเสีย เสียค่าแรงนะคะ อืม แล้วก็แต่ว่าเขาจะมีรูปอย่างนี้มาให้นะคะ วิธีทำเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวดูกันว่ายายติ๋มจะทำได้หรือเปล่านะคะ นี่อุปกรณ์นะคะ นี่โต๊ะแบบนี้นะคะ โต๊ะตั้งที่ทีวีนะคะ อืม โต๊ะตั้ง แบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็เดี๋ยว เขาก็จะมีรูปมาให้นะคะ แล้วก็ก็มีอุปกรณ์มาให้แบบนี้นะคะ นี่ ยายติ๋มก็ เอามาประกอบเอง นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าที่เมืองนอกเนี่ยเขาจะถ้าเราไปซื้อนะคะ เขาจะมี เขาจะมีแบบใส่กล่องมาให้อย่างเงี้ยนะ เขาไม่ได้มีแบบว่าสำเร็จทำสำเร็จก่อประกอบสำเร็จเลย เนาะ แล้วก็เขาไม่มีช่างมาประกอบเหมือนบ้านเรา ถ้าเกิดว่าเราจะให้เขาประกอบเนี่ย ก็คือประกอบที่ที่เรา ที่เราไปซื้อเลยนะคะ แล้วเราก็จ้างรถเข็นมาเองนะคะ นี่ ค่าค่าแรง ค่าประกอบแพงกว่าค่าของอีกเนาะ เนี่ยอย่างพื้นเนี่ยพื้นเนี่ย เนี่ยยายติ๋มก็ทำเองนะคะ เพราะว่าค่าแรงแพงกว่า ค่าของอีกเนาะ เพราะว่ายายติ๋มไปถามค่าแรงเขาบอกว่า เนี่ยอีตรงบ้านยายติ๋มเนี่ยจึงไม่ไม่ ยายติ๋มปูปูไม่ไม่ทั้งหมดนะคะ เออ ค่าแรงก็สองพันสองพันห้า แค่ห้องเดียวเนาะห้องห้องกว่าๆนะคะห้องรับแขกก็ห้องห้องครัว แต่ว่าค่าของแค่พันกว่าเหรียญเนาะยายติ๋มก็ดู YouTube ค่ะ ดู YouTube แล้วก็ทำเองนะฮะ แล้วดูเดี๋ยวมาดูกันว่ายายติ๋มจะ ต่อเป็น เป็นรูปเป็นร่างหรือเปล่าเนาะ ต้องค่อยๆดูนะคะ ทำเองนะคะ ขอขอบคุณ ขอบคุณออสเตรเลียเนี่ยทำให้ยายติ๋ม ทำเป็นตั้งหลายอย่างนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่ายายติ๋มจะ เป็นยังไงนะคะ ก่อเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผลงานยายติ๋ม นะคะ นี่ ที่ตั้งทีวี ไม่ใช่ที่ตั้งทีวีที่ตั้ง กล้องวงจรปิดเนาะ ก็ประมาณนี้ พอใช้ได้ ไม่ต้องจ้างนี่ทำเอง นะคะ ก็ใช้ได้อยู่ นะ ประมาณนี้ เนาะนี่ ประมาณนี้เนาะ ทำเองนะคะ อืม สวัสดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายติ๋มด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ